สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตื่นเช้ามา Thita จะมาทำไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างข้างนอกไม่ได้นะคะ อยู่ยุโรปมันหนาว เราอบเอาค่ะ แต่ว่าสีสวยรับรองมา นี่นะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมหลักๆของ Thita ก็มี วันนี้ใช้ไก่ Thita เขาหมักกันไก่เมืองนอกเขาห่อมาอย่างนี้นะคะ สำหรับไก่แช่แข็ง เขาก็จะห่อมาในถุงอย่างนี้ ตัวนี้หนักไม่มากค่ะ ตัวไม่ใหญ่ค่ะ หนึ่งโลสามขีดแค่นั้น ส่วนผสมหลักๆก็มีน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆค่ะ พริกไทย กระเทียม เดี๋ยวเราเอาไปตำนะคะ ผงปาปริก้า ซอส ฝาเขียว น้ำมันหอย แล้วก็พริกศรีราชา ซอสพริกศรีราชา แล้วก็เกลือค่ะ แค่นี้ค่ะ ส่วนผสมง่าย
รสดี หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ๆ Thita ใช้อย่างละครึ่ง ครึ่งถ้วยตวงของเมืองนอกนะคะ เพราะว่าพอน้ำซอสเหลือเดี๋ยวเราอบไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ข้างละ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็กลับด้าน ระหว่างที่กลับด้านเราก็ทาซอสที่เหลือค่ะ ซอสเหลือไม่เป็นไร เราทาทั้งข้างบนข้างล่าง เวลาเรากลับด้านค่ะ เราไปตำกระเทียมกับพริกไทยกระเทียมค่ะ ไม่ต้องหยาบมาก เอ้ย ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ แล้วก็มาล้างไก่ทำความสะอาดกันนะคะ เขาจะมีขนแล้วก็ดึงออกวันนี้เราจะกินไก่ย่างกับข้าวเหนียวกับแจ่วบองค่ะ วันนี้ที่ตาทำงาน บ่ายสอง หมักค้างคืน หรือจะหมักค้างคืนยิ่งดีค่ะ หมักอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ถ้ามีเวลาก็หมักค้างคืนไว้นะคะ มันจะได้เข้าเนื้ออร่อยถอนให้หมดค่ะขนเนี่ยเกลือนะคะ ขยำเกลือหน่อย อืม อืม ไก่เขาทำมาค่อนข้างสะอาดค่ะ ไม่ค่อยไก่แช่แข็ง ต้องสะอาดค่ะ บริษัทได้เลย Thita ก็จะบั้งเขาหน่อยนะคะ เขาจะได้เข้าเนื้อ
น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะค่ะ ผงปาปริก้า สองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสพริกศรีราชา ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ซอสฝาเขียว สองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ สองช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยครึ่งถ้วยตวงค่ะ
รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนเครื่องปรุงทั้งหมดที่เราผสมไว้ให้เข้ากันนะคะ
นำกระเทียมพริกไทยที่โขลกไว้ลงมาใส่แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ นำไก่ที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ ลงไปในน้ำซอส แล้วก็เอาน้ำซอสเนี่ยชโลมตัวไก่ทั้งสองด้านนะคะ ให้เขาทั่วตัวไก่เลยค่ะ
นำไก่ที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ มาคลุกกับซอสที่เราทำไว้ แล้วก็หมักเขาไว้ทั้งคืนยิ่งดีค่ะ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง รสชาติก็จะได้ซึมเข้าเนื้อนะคะ นี่นะคะ เวลาย่าง อบเราก็เอาตะแกรงวางบนกระบะ แล้วก็อบ ไปเลยค่ะ แผ่เข้าออกอย่างนี้ เห็นไหมคะ ก็จะสวยงาม เดี๋ยวเราก็กลับด้านเขานะคะ เราเข้าอบ เลยค่ะ ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ เราก็เอามาเข้าเตาอบกันเลยนะคะ Thita ลดชั้นลงมา จากชั้นกลาง หนึ่งชั้นค่ะ ไม่งั้นเขาจะไหม้ค่ะ ไม่งั้นหนังเขาจะสีออกไหม้ก่อนสุกนะคะ สามสิบนาทีค่ะ ไฟบนล่าง นี่นะ ข้าวเหนียวกำลังนึ่งร้อนๆเลยค่ะ Thita ก็จะทา ซอสนะคะ ซอสที่เหลือเนี่ยค่ะ ทาไปบนตัวไก่ค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะ เคล็ดลับความแซ่บค่ะ เราก็จะกลับด้านเขานะคะ อืม โอ๊ย ร้อนมาก ต้องระวังนะคะเพื่อนๆระวัง ระวังเขาจะหลุด ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ อืม กลับด้าน แล้วก็ทาซอสอีกค่ะ เคล็ดลับความแซ่บ นัว สามสิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะ เราก็ มาดูผลงานค่ะ นี่เป็นไงคะ สีฉ่ำมาก อืม น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวThitaจะอบ ด้วยไฟบน สองร้อยยี่สิบ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เขา มีความเหลืองกรอบค่ะ เปลี่ยนเป็นไฟ ไฟบนนะคะ ประมาณ ห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราใช้ไฟแรง สองร้อยยี่สิบ ตอน ห้า นาทีสุดท้าย ไก่ก็ออกมาได้ สีแบบนี้เลยค่ะ เขาไม่ไหม้นะคะ เดือดปุดๆอยู่เลยค่ะ กินด้วยกันนะคะ